อีกสักสักเออ หั่น
อืมรักแล้วติ
มันยังบ่ฮอดเอา หั่นบ้านนี้ คือถ้าถ้าใช้ตัว เอ่อเขาเรียกว่าถ้าเป็นสารบำรุงที่ ขยายโครงสร้างของพืชนะเราจำเป็นที่จะต้อง กรีดลึกเข้าไปอีกนิดนึงครับผมประมาณมิลนึงนี่แหละครับผมมันถึงมันถึงจะถึง
เพราะว่า ตัวหนึ่งถึงตัวหนึ่งบ่ถึงเนาะ
ครับครับ
มันมันหนามันบ่
ใช่ครับ
เสมอกัน
โอ้อันนี้ที่เอาย่อยอยู่ต้นนี้ไหม
พี่แอร์ลองเอามือไปแตะเบิ่ง
ลองตรงตรง
ตรงเลย
แม่นบ่
ลองเอามือแตะแล้วก็ขยี้ดูตรงเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่เข้าใจนะ
เรียกว่า น้ำยางมันข้น
อ่าเนี่ย
ค่ะ แม่นมันเหนียว
เนี่ยฮะเดี๋ยวขอดูมือหน่อย เนี่ย อ่าเป็นน้ำยางข้นนะครับ โอ้ เดี๋ยวต้องถามถามความรู้สึกของเจ้าของสวนก่อนเป็นยังไงครับความรู้สึกไหม ยินดีและดีใจอยู่บ่
ดีใจจ้ะ มันไหลดีจ้ะ <laughs>
<laughs> หน้ายางนิ่มไหมครับผม
ค่ะ หน้า หน้ายางนิ่ม
ปกติมันก็ตอนที่เรามาครั้งแรกคือมันแข็งนะครับเนาะ
ใช่
อ๋อ สวัสดีครับวันนี้นะครับ เล็กฟาร์มเล็กฟาร์มออร์แกนิกนะครับผมกับผลิตภัณฑ์เอมี่อะมิโนนะครับวันนี้มาติดตามผลการรักษาหน้ายางนะครับที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับบ้านบึงเค็งครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกษตรกรของเรานะครับ เดี๋ยวให้คุณพี่เกษตรกรแนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
จิรวรรณสิงหานโทค่ะ
ครับเรา
อยู่บ้านบึงเคงจ้ะ
ครับผมอยู่บ้านบึงเค็งนะครับ เป็นเจ้าของสวนยางที่ได้ทำการทดสอบเอมี่อะมิโนนะครับ จ้า <laughs> เดี๋ยวให้เบิ้งสำหรับพี่น้องนี่พนักงานตัดยางเพื่อนเอ้ยไม่ใช่พนักงานตัดหญ้า <laughs> ครับอ่าส่วนนี้เราได้ทำการ ฉีดพ่นไปแล้วทั้งหมด สามครั้งนะครับวันนี้เราจะมาทำการ กรีดนะครับว่าผลที่เกิดขึ้นจากการฉีดพ่นเอมี่อะมิโนไปแล้วสามครั้งจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยวติดตามชมครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกรีดนะครับผมให้คุณพี่เพิ่นคิดเบิ่ง เสียงส่งขึ้นนิ่มอยู่เลยเนาะ ครับอืม
เอาอีกไหม
อ่าขออีกสักมีดหนึ่งครับ อืม นะครับ โอเคมีซึมๆออกมาถึงแล้วครับถึงแล้ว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 ครับถึงแล้ว คือปกติถ้ามันบ่มีมันก็แข็งไปเลยนะครับเนาะอ่าหน้ายางนิ่มไหมครับ
นิ่มค่ะ
นิ่มนะครับอ่ามันก็มีการซึมๆออกมานะครับกำลังจะออกนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ <coughs> ให้ฉีดพ่นอีก อย่างน้อยก็ หนึ่งสองสามอีกประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับผมเริ่มมีซึมๆเพราะปกติแล้ว ถ้ามันบ่มีเนาะมันจะเป็นเส้นแบบนี้เต็มเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็เนื้อใหม่มันจะบอกกันทีนะครับเนาะ
แม่น
อ่า มันเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนะครับเนาะโอเคครับ อ๋อราวสีชมพูหลายขนาดเนาะ อืม นี่หอดเลยเนาะ
ฮอดแล้ว ถึงเกียนแล้ว
หอดจอดเลยถึงแกนทันทีนะครับ อ่า อ้าวไหลด้วยเด็ดเหรอครับ
<chuckles>
ไหลย้อยอยู่เลยแต่ว่ามามามาตอนนั้นน่ะ มันบอกออกนะครับเนาะตอนนี้เนาะอ่า
ค่ะ
โอเคเป็นต้นที่สองที่เราทำการ ทดสอบฉีดพ่นไอเมโนนะครับทั้งหมดก็คือสามครั้งแล้ว วันมาวันแรกไม่ไหลแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้ง description ให้ไหล ให้ให้ดูครั้งที่หนึ่งนะครับผมเคสแรก อืม หืม เคลียร์อยู่ได้แล้วครับ
ว่าเปิดมื้อนั้นน่ะ เปิดมื้ออาทิตย์ก่อนหั้นเนาะ
จ้ะอาทิตย์หนึ่ง
อืม หน่อยปกๆไม่ใช่เหรอ
ตั้งหกอะไรแล้ว
เด้
นี่นี่
อ๋อ อ๋อมันก็เคยไหลแล้วใช่ไหมครับ รอบที่แล้ว อืมกล่องเสียก็มีได้บ่เนี่ย โอเค เพราะถ้ามันมันบ่มีมันก็สิ
บ่ออก
บ่ออกบ่ไหล
แม่นไปปล่อยถิ้มนี่มันบ่ออก
ไม่หยดเลยอะไรทั้งสิ้นนะครับเนาะ
ถ้าออกก็จะขึ้นไปสูงสูงพู้น
ครับอืม
หั้นเดะ
หอยเพิ่นตั้งจิบตั้งจิบหอย
อ๋อคือคือ คือปกติต้นนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็ ไม่ใช่กรีดธรรมดาครับพูน ถึงปลายไม้หน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูต้นอื่นอีกครับครับ
กรีดหลายมือหลายแล้ว บ่ลงฮอดอัน
อ่าอีกหน่อยอีกหน่อย
ตรงเลย
เปลือกนิ่มนะครับเนาะ อ่า
เด้ ได้บ่
อีกครับอีกจักหน่อย ต้องวัดอ่านี่ละคักมันเนี่ย แต่เสียงมันนิ่มดีขนาดนะครับเนาะ
แม่น
ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ไม่ให้ผลผลิตเหมือนกัน ได้ทำการเทสไปทั้งหมดก็คือสามครั้งพ่นฉีดพ่นสามครั้งแล้วก็ทำการ ให้อาหารทางรากแล้วก็ปรับสภาพดินนะครับ โอ้ไหลอยู่ได้เหรอครับไหลอยู่ได้เหรอครับ <laughs> ขอลิ้นแล้วก็กระโปะด้วยครับ
บ่มีได้อบัด
โอ้
อ้าวคือบ่เฮ็ดตัวนี้ ตัวนี้
เอามาต่อนะครับเสียดาย
หาหลีก่อน
เสียดายเสียดายอ่า
เอ้าของโป๊ะไว้ให้หน่อย
ตอนนี้
ที่มากรีดนะ
ไหลโป๊ะๆแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องที่ชมทางบ้านนะครับผม
ที่ไหนคือมาถึงของโป๊ะ
อ่าเราได้ลิ้นมาแล้ว
มันย่อยลงขี้ดินโลด ย่อยใส่โป๊ะบ่
ครับจะดูว่ามันจะย่อยจะบ่นะครับผม ต้นนี้พักนานหรือเปล่าครับ
นี่ สองสามปีแล้ว
สองสามปี
ที่บ่ได้กรีด
ที่ไม่ได้กรีดนะครับผม วันนี้ก็มาเทส
ไปปีก็บ่ออก
บ่กรีดมันเลยคือว่ามันบ่ออกก็คือปล่อยเลย
อ๋อ
บ่เร่งบ่หยังมันจบ
แต่ก็กินกับเพื่อน
แม่น
อันเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง
<laughs> ดีใจ
ดีใจอยู่ด้วยนะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกทำไมทำไมต้องถามแบบนั้นเพราะว่า พี่น้องเกษตรกรอันสวนยางพารามันเป็นเหมือนกันหมดนะครับผมอ่าก็อยากจะให้แบบว่า เออ ให้เพื่อนได้ดีใจน้ำเน่นะครับผมถึงถึงราคายางจะตกแต่อย่างน้อยกับต้นยางก็จะตายเด้อครับเด้อ <laughs> โอเคอาทิตย์เดียวนะครับเนาะแล้วก็ลอง กรีดดู
แมน ปั๊มน้ำมันของกับความสะอาด อืม นี่เดี๋ยวมันก็
ก็มีแต่ว่ายังไม่เต็มเส้นนะครับอาทิตย์เดียวอันนี้
พ่นครั้งเดียว
ตอน ตอนมาฉีดน่ะ กรีดน่ะไม่ออก
อืม ก็ได้นะได้หน่อยนึง
ให้หน่อยหนึ่งแต่ถือว่า มันมันมีปฏิกิริยาขึ้นอยู่เลยเนาะ อีกสักสักเออ หั่น
อืมรักแล้วติ
มันยังบ่ฮอดเอา หั่นบ้านนี้ คือถ้าถ้าใช้ตัวเอ่อเขาเรียกว่าถ้าเป็นสารบำรุงที่ ขยายโครงสร้างของพืชนะเราจำเป็นที่จะต้อง กรีดลึกเข้าไปอีกนิดนึงครับผมประมาณมิลนึงนี่แหละครับผมมันถึงมันถึงจะถึง
เพราะว่า ตัวหนึ่งถึงตัวหนึ่งบ่ถึงเนาะ
ครับครับ
มันมันหนามันบ่
ใช่ครับ
เสมอกัน
โอ้อันนี้อาทิตย์เอาย่อยอยู่ต้นนี้ไหม
อืม
พี่แอร์ลองเอามือไปแตะเบิ่ง
ลองตรงตรง
ตรงเบิ่ง
แม่นบ่
ตรง
ลองเอามือแตะแล้วก็ขยี้ดูตรงเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่เข้าใจนะ
ให้ให้สังเกต
เรียกว่า น้ำยางมันข้น
อ่า
อ่าอ่า
เนี่ย
แม่นมันเหนียว
เนี่ยฮะเดี๋ยวขอดูมือหน่อย เนี่ย อ่าเป็นน้ำยางข้นนะครับ โอ้ เดี๋ยวต้องถามถามความรู้สึกของเจ้าของสวนก่อนเป็นยังไงครับความรู้สึกไหม ยินดีและดีใจอยู่บ่
ดีใจจ้ามันไหลดีจ้ะ
<laughs> หน้ายางนิ่มไหมครับผม
ค่ะหน้าหน้ายางนิ่ม
ปกติมันก็ตอนที่เรามาครั้งแรกคือมันแข็งนะครับเนาะ
ใช่
อ๋อโอเคโอ้สุดยอดเลยครับผม อ่าถามคุณพี่แอนครับผม บอกความรู้สึกกับทางบ้านหน่อยครับว่าจากต้นยางพาราที่ไม่มีน้ำยางไหลออกมาเนาะเราทำการใช้เวลาเทสประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเนาะสิบถึงยี่สิบวันครับ
รู้สึกดีใจค่ะ
ครับผม อันฝากบอกพี่น้องทางบ้านหน่อย ที่มีปัญหาเดียวกันนะครับผม
ค่ะ
อ่าว่าอ่าลองทดสอบดูไหมหรือ อย่ารอนะครับผมอ่าบอกบอกเพื่อนแน่ครับผม
อยากให้พี่น้องมาลองเบิ่ง <laughs> จ้ะ
ครับ
ว่ามันไหลดีอยู่จ้ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับผลิตภัณฑ์เอมี่อะมิโนนะครับ ก็ฝากให้พี่น้องสวนยางทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหาหน้ายางตายนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยสอบถามนะครับ ให้โทรศัพท์มาถามกับคุณพี่แอร์ได้ เดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับผม
ศูนย์เก้าสองสี่สองหกเจ็ดเก้าห้าหกจ้ะ
ครับก็พี่เพิ่นเป็นคนขยันมากๆนะครับ เมื่อกี้ก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ใครผ่านมาทางโซนบ้านบึงเค็งนะครับแวะอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ <laughs> นะฮะก็วันนี้ก็ สำหรับผลิตภัณฑ์เอมี่อะมิโนนะครับผมผมเล็กฟาร์มออร์แกนิกนะครับผมก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามนะครับ ข้อมูลในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า เก้า เก้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปเราจะไปเจอกันที่บึงกาฬเอ้ยไม่ใช่ สำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ เราไปจะไปเจอกันที่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บรรยากาศสวนยาง โอ้เจ้าของสวนเลยนี่ เครื่องตัดหญ้าเดินได้นะครับ มูลค่า อ่าเครื่องละแสน
ไปแล้วค่ะ ดีค่ะ